อ่ะระหว่างนี้รอผมลงอีกอย่างหนึ่งให้ที่ผมเล็งมาให้พวกคุณ
นั่นคือ โอ้ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับโหนกระสวยอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรายังอยู่กันในหัวข้อใหญ่เกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่นที่ทำเองที่บ้านนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยประเด็นที่เราจะเจาะลงไปเนี่ยเกี่ยวกับเทมปุระนะครับแล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญทั้งหมดสามท่านที่จะมาให้มุมมองที่แตกต่างกันออกไปนะครับท่านแรกนะครับคุณอัธวานนะครับ
ขอบคุณสวัสดีครับอัตพล
และท่านที่สองนะครับจิรุตนะครับครับสวัสดีครับแล้วคนคนที่สามนะครับอมลาอะไรนะ
เออสวัสดีครับ
อารมณ์อารมณ์
อารมณ์ แต่ละท่านมีมุมมองเกี่ยวกับเทมปุระอย่างไรบ้างครับ
ต้องเรียนพี่หนุ่มกันคิ้วอย่างนี้นะฮะเทมปุระเนี่ยสำหรับผมเป็นอาหารที่ดูไกลตัวมากอันอื่นมันยังดูพอทำได้อะย่างย่างต้มต้มแต่พอเป็นของทอดอะรู้สึกแบบไม่รู้จะเริ่มยังไงแล้วแป้งเทมปุระมันทำยากไหมไม่เคยจะเข้าไปศึกษาเลยเพราะรู้สึกมันยาก
จากผลสำรวจล่าสุดนะฮะของนิกิต้าโพเนี่ยได้บอกมาว่าคนเนี่ยมักจะไม่ทำอาหารเทมปุระเนื่องจากซื้อวัตถุดิบมาทำประมาณเจ็ดสิบบาทแต่คุณต้องใช้น้ำมันมากถึงหนึ่งร้อยบาทเพราะฉะนั้นราคาของน้ำมันเนี่ยเป็นสิ่งที่อ่อนไหวต่อการเริ่มทำเทมปุระมากแถมยังโดนน้ำมันดีดด้วย
อ่ะเพราะอย่างนั้นนะครับการจะทำเทมปุระหนึ่งครั้งเนี่ยเราต้องเช็คราคาน้ำมันก่อนถ้าน้ำมันลงปุ๊บโอเคเราก็ไปกว้านซื้อมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นเบนซิน ครับ
น้ำมันอาหารด้วย
ประเด็นใหญ่นะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องทางข้อกฎหมายมากกว่าที่ว่ามันจะมีเส้นแบ่งบางๆระหว่างคำว่าชุบแป้งทอดกับเทมปุระตรงนี้หลายๆบ้านเนี่ยพยายามทำเองแล้วเกิดอาการว่าทอดออกมากลายเป็นชุบแป้งทอดวันนี้ครับทั้งสามท่านรวมถึงตัวผมด้วยเนี่ยจะมานำเสนอวิธีการและทางออกในการแก้ปัญหาดังกล่าวเพื่อทำให้เทมปุระเป็นเทมปุระมากขึ้นก่อนอื่นครับหัวใจสำคัญ อะไรครับเนี่ย
ไม่ได้ซื้อของมาทำยังไงอะลืมสั่งของอะ
คุณจิรุตคุณพอจะออกไปช้อปปิ้งให้ได้ไหมครับเนี่ย
สมัยนี้นะครับการออกไปข้างนอกเป็นเรื่องอันตรายมากนะครับเราก็ต้องระมัดระวังตัวนะครับมันมีวิธีอื่นอีกไหมครับที่ผมไม่ได้ออกไปข้างนอก
บ้าเหรอ
ไม่ต้องห่วง HappyFresh ครับ แอปพลิเคชันสั่งสินค้าออนไลน์ที่รวบรวมซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็น Big C Gourmet Market Lotus และร้านค้าชั้นนำครับ ซึ่งมีสินค้าหลากหลายรายการมากกว่า หกหมื่น รายการเลยนะฮะ และที่สำคัญราคาเท่าหน้าร้าน
โหสบายเลยสบายเลย
อืม
งั้นเดี๋ยวผมสั่งเลยพูดถึงเทมปุระของที่เราควรจะใช้เกี่ยวกับเทมปุระมันมีอะไรบ้าง
น้ำมัน
ใช่นะฉลาดมากอันนี้นะพูดถูกน้ำมันก่อนน้ำมันสำคัญนะ
เหมือนจะขวานผ่าซาก
แต่ใช่
แต่ใช่
ใช่เพราะมันต้องใช้เยอะไง
แล้วก็ถ้าพูดถึงเทมปุระต้องการอะไรไส้
กุ้งแน่นอน
กุ้งเนาะเดี๋ยวสั่งกุ้ง
ปลาหมึกไหมปลาหมึกไหม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าเราสี่คนชอบกินกันเดี๋ยวนี้ก็คือผักเดี๋ยวจะลองสั่งผักแบบที่มีในเทมปุระปกติและแบบที่ไม่มีในเทมปุระปกติไหม
อ่ะ
อ่ะแล้วมาลองทำกันดูเขาบอกว่านี่พอเข้ามาที่แอปของ HappyFresh เนี่ยใช้งานง่ายมากเลยเราแค่นี่เลือกที่อยู่จัดส่งก่อนจากนั้นเราจะเลือกซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือเนี่ยโอ้โหกูเม่เพียบเลยนะแล้วเราเลือกสินค้าที่ต้องการได้เลยทั้งผักก็ได้นี่บรอกโคลี่เห็นไหมเราก็กดเลยปุ๊บซื้อทุกอย่างจากผักจะอะไรเราซื้อใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยจากนั้นพอเรากดเลือกของเสร็จปั๊บเราก็เลือกเวลาจัดส่งสินค้าได้แล้วเสร็จปั๊บก็ชำระเงินได้ทันทีเลยของมาแล้วครับเรียบร้อยนี่คือของที่เราสั่งมาจาก HappyFresh เดี๋ยวมาดูก่อนมีอะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นฝั่งเนื้อเนาะซึ่งก็มีกุ้งมาปลาหมึก
นี่จะบอกว่านี่เป็นปลากระพงขาวนี่เขาคัดมาให้ทั้งตัวเลยเห็นไหมนอกจากนี้จะนี้ยังมีหมูมีเนื้อด้วย
สังเกตอะไรอย่างหนึ่งไหมทุกอย่างที่คุณหยิบขึ้นมาเนี่ยจะมีป้ายราคาติดอยู่เพื่อเขาต้องการให้คุณรู้ว่าของชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่และทำให้คุณรู้ว่าราคาที่เขาซื้อมาให้เนี่ยราคาเท่าหน้าร้านเลย
พี่คัทแล้วตอนที่เขาหยิบของมาให้เนี่ยแล้วเขาได้เช็คหรือเปล่าว่ามันสดไม่สดยังไงอะ
แน่นอนเขามี personal shopper คอยดูให้ไงว่าสินค้าเป็นไงบ้างนะเห็นไหมว่าเนี่ยสวยเลยมะละกอดิบที่เราสั่งมาเห็นไหมราคาก็ดีด้วย
จะบอกว่าดีนะเพราะเขามีไอ้ personal shopper เนี่ยเป็นพนักงานคัดสรรสินค้าที่คอยดูแลทุกออเดอร์เลือกเก่งคัดสรรของดีที่สุดส่งถึงมือนะฮะเพราะพวกเขาผ่านการฝึกฝนโดยผู้เชี่ยวชาญก่อนการเริ่มงานแต่จะบอกว่าข้อดีที่ที่ผมชอบ personal shopper คืออะไรแบบเวลาเขาสามารถแนะนำสินค้าที่มาทดแทนด้วยนะหากสินค้าที่สั่งหมดสต็อกที่ว่าเพื่อได้รับสินค้าครบตามความต้องการเช่นคุณกำลังอยากทำต้มยำทะเลไปถึงเขาเอ้ากุ้งหมดเอ้ยมีกุ้งอีกแบบนึงเอาไหมเขาจะมีการคุยกับเราได้แต่ในพูดถึง personal shopper ขอคุยด้วยสักคนได้ไหม
เอ้ยได้ได้ดิ
คุณผู้ดูครับช่วงต่อไปเรามี Personal Shopper หนึ่งท่านนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วตอนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อพี่อะไรครับเนี่ย
ป้าโชติกาค่ะ
วันนี้วันนี้ได้รับออเดอร์ได้ของมาหมดครบถ้วนเลยครับ
ยินดีมากเลยค่ะ
เอ๊ะอยู่นะเวเวลาไปอย่างเงี้ยพอเราสั่งเสร็จปุ๊บนี่คือพี่โชติการเป็นคนไปเลือกของเองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเป็น shopper เรามีหน้าที่ในการที่จะเลือกสินค้าให้กับลูกค้าในแต่ละออเดอร์อยู่แล้วค่ะ
อยากรู้จังเลยครับมีเทคนิคในการเลือกหรือว่าเขา train อะไรมาพิเศษไหมฮะในการเลือกอะไรอย่างเงี้ย
มีเทคนิคในการเลือกสินค้า ไม่ว่าจะเป็นของสดหรือของแห้งอะค่ะ ให้มีคุณภาพ จะต้องเลือกสินค้าที่ดีที่สุดด้วย
มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหมครับแบบนี้
อ๋อไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ เราสามารถสั่งพนักงานได้เลยว่าลูกค้าต้องการแบบนี้นะคะ
ยังไงก็ขอบคุณพี่โชติกาด้วยนะครับวันนี้แหมของมาครบถ้วนเลยครับ
ขาดขาด
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ ยินดีนะคะ
ขาดเนื้อไดโนเสาร์ไปหนึ่งอย่างครับ
ใช่
<laughs>
ขอให้พี่ไม่เจอลูกค้ากวนตีนแบบนี้นะครับขอให้พี่โชคดีครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เขาเรียกตัวว่า shopper ซึ่งน่ารักมากเพราะเรียก shopper คิดถึงตัวเอ่อเรนเดียร์ในวันพีซ
ตอนแรกผมคิดว่าเขาเป็นผู้ชายเพราะคนที่เอาของมาส่งคือผู้ชาย
no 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 ไม่ใช่ shopper เขาจะเป็นคนเลือกของทั้งหมดเตรียมให้คุณแล้วคนส่งเป็นอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
ไปทำกันดีกว่า
ไปทำเดี๋ยวปะ
ผมเชื่อว่าปัญหาที่ทุกท่านเจอในการทำเทมปุระก็คือทำเองแล้วมันออกมาเหมือนกุ้งชุบแป้งทอดมากกว่ามันไม่เหมือนเทมปุระ
ซึ่งวันนี้เราได้สูตรจากเชฟบ๊อบมาเดี๋ยวเรามาทำเริ่มจากก่อนนี่คือแป้งสาลีนะฮะสองร้อยห้าสิบกรัมไข่ไก่หนึ่งฟองเอาเลือกที่สดๆหน่อยแล้วก็สำคัญเลยต้องใช้น้ำเย็น
คือสำคัญเลยนะครับผมเห็นเชฟหลายท่านแล้วนะครับมีสูตรอันนี้คือเวลาเขาทำอาหารเนี่ยมักจะเหนื่อยนะครับแล้วก็ใช้แบบน้ำเย็นเนี่ยชื่นใจ
อ่ะอ่ะ
โอ้โหมุกแปลกใหม่มากเลย
อ้าวคุณลองหน่อยวันนี้คุณคุณเป็นเชฟ
ได้จริงๆแล้วเวลาใช้อ่ะเขาบอกว่าต้องใช้น้ำเย็นเพราะว่าทำให้ไอตัวแป้งเนี่ยมันไม่ติดกันเป็นก้อน
เริ่มจากลงแป้งก่อนเนาะอย่างแรกลงแป้งก่อนแล้วก็ไข่ตามเลย
ต่อไปใส่ไข่ไก่ครับ
ตรงนี้ตีไข่ได้เลยครับไม่ใช่คนละไข่ครับผมเอ้ยคุณตีให้มันดูทะมัดทะแมงหน่อยสิคุณตีแบบ
ตีมันทำมัทแมงเหรอ
เออมัดแมงหน่อยมัดแมงหน่อยเออมัดแมงหน่อย
อ่าหลังจากนั้นก็เติมน้ำเย็นเข้าไป พอพอพอครับแนทแนทแนทครับแนท
โอ้โห เย่
จริงๆแล้วหลายสูตรมันแล้วแต่ว่าคุณชอบความเหนียวข้นอะไรระดับแบบไหนด้วยนะแป้งเทมปุระต้องมีลักษณะที่ไม่เหมือนแป้งที่แบบเวลาเราชุบอาหารแป้งทอดทั่วไปคือมันต้องมีความเบาและมีความบางกว่าบอกเลยว่าแล้วแต่สูตรความเข้มข้นผมว่าประมาณนี้ได้ละ
ทีนี้ต่อมาที่เป็นเรื่องน่าสนใจคือตัวหม้อทอดอันนี้จริงๆแล้วคือใช้กระทะทอดอะไรก็ได้ถูกไหม
จริงๆแล้วเป็นกระทะอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นญี่ปุ่นเขาชอบใช้กระทะทองเหลือง
ซึ่งอันนี้จะบอกว่าเหมือนเวลาไปกินร้านที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะถามเลยสิน้ำมันต้องใช้น้ำมันอะไรอ่ะ
เก้าห้าได้ไหม
เออเก้าห้าได้ไหมหรือว่าโซฮอ
เอาวันนี้ก็ใช้น้ำมันข้าวโพดพี่โค้ด
ผมทำอย่างนี้ล่าสุดคือตอนไปหาพศนะ
พศเหรอ
บริจาคไงบริจาคเราก็เติมต่ออายุไง
อ๋อนึกว่าหมายถึงเพื่อนสาว
ไม่ใช่พระสงฆ์
อ๋อแสดงว่าคุณผู้ดูที่อยากจะทำเทมปุระเองที่บ้านทำใจก่อนว่าคุณต้องใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะแต่อาจจะไม่ต้องเยอะถึงขนาดนี้ก็ได้เพราะว่าถ้าคุณทำที่บ้านอาจจะขวดนึงอาจจะพอนะไม่แน่
คือจริงๆทำไงก็ได้ให้ตัวน้ำมันเนี่ยมันท่วมอาหารที่คุณทอดอยู่แล้วอุณหภูมิมันได้ดังนั้นเนี่ยคุณควรใช้หม้อที่แบบก้นลึกนิดนึงแล้วก็แคบลงมาหน่อยนึงถ้าเกิดคุณทำทานคนเดียวและที่สำคัญคือไอ้ตัวน้ำมันเนี่ยคุณเก็บไว้ได้
ตอนนี้กลับมาดูที่ของที่มีดีกว่าจาก Happy Fresh นะ
อืม คือวันนี้ผมเตรียมของสองแบบของที่คุณได้เห็นทั่วไปเวลาคุณไปทานเทมปุระกับของอีกแบบหนึ่งที่แบบเฮ้ยเอามาลองทำเทมปุระกันดูดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เอาที่เคยเห็นนะหัวหอมหอยเชลล์กุ้งปลาหมึกปลา
ฟักทอง
กระเจี๊ยบอันที่ไม่เคยเลยนะผักบุ้งพริกหยวกเผ็ดเข็มทอง
อย่างพริกหยวกเนี่ยผมมองว่าเป็นอาหารที่หลายๆคนอาจจะไม่ชอบทานการที่เราชุบแป้งทอดอะไรก็ตามอ่ะทำให้แบบอาหารนั้นอ่ะมาทานได้ง่ายขึ้นหรือแม้แต่หอยนางรมเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่วันนี้เห็นแนทชอบทานผมก็เลยเฮ้ยถ้าเกิดหอยนางรมเอามาชุบแป้งทอดจะเป็นยังไง
ใช่ งั้นผมว่าเราเริ่มจากของแบบพวกที่เราเคยกินในเทมปุระก่อนดีกว่าเนื่องจากของพวกนี้มันจะมีความชื้นอยู่มันจะมีน้ำอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะชุบเนี่ยให้คุณเอาแป้งเนี่ยปัดปัดทาทาหน่อยอ่าพอทาทาเสร็จแล้วคุณค่อยจุ่ม
แล้วน้ำมันนี่เราต้องใช้แบบไฟแรงไฟอ่อนไฟกลาง
เหมือนจะเห็นว่าเขาก็ไม่ได้ทอดแบบโอ้โหนะเขาก็ไปกลางๆเหมือนค่อยๆลอยอ่าให้มันสุก
ให้ข้างในสุกด้วยข้างนอกกรอบด้วย อ๋อนี่นี่นี่ผมเคยเห็นเชฟญี่ปุ่นเขาต้องใช้ตะเกียบนี่
ใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอพี่เอสเชฟญี่ปุ่นที่ผมเห็นนี่เขาใช้นิ้วจิ้มเลยนะนิ้วจิ้มเลยนะนิ้วจิ้มเลยนะ
นิ้วจิ้มเลย
จิ้มจิ้ม
ทำอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นการเพิ่มแป้งจำตอนที่เราไปกินเทมปุระโอมากาเสะกันได้ปะ
จำได้
พอเคลือบเงี้ยเขาจะโยนอย่างนี้ ให้แป้ง
ไม่เขาเขาอย่างนี้ไม่หรอแล้วก็ปล่อยอย่างนี้
แล้วก็ปล่อยอย่างนี้
ใช่
รอแป๊บหนึ่งครับตอนนี้มันจิ้มฟันยังไม่กรอบพอนะสักพักหนึ่งให้มันจิ้มฟันกรอบแล้วเดี๋ยวเราขึ้นมากินได้
มึงนึกว่ามุกเดี๋ยวดูเพื่อนผม
เดี๋ยวกินให้ดูกินให้ดู
ดูเพื่อนผม
นี่เด็กๆกินไม้จิ้มฟันนะ
แล้วมีคนเคยไปท้าทายเขาบอกว่าเฮ้ยกินอันเดียวมันจะได้เหรอเปิดฝาขวดเลยแล้วกรอก
กูไม่ได้อยู่ภูเก็ต
ได้นะเออคุณมาเออ
แต่ด้วยความที่วันนี้หั่นแบบหนานิดนึงตรงกลางอาจจะแบบยังมีความแบบ
ฉ่ำไหมฮะ
ไม่แต่จะบอกว่าถูกแล้วนะเพราะว่าจริงๆแล้วเทมพูดถึงเทมปุระเป็นอาหารที่คนญี่ปุ่นอ่ะเขาเน้นเลยว่าเขาไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากเน้นวัตถุดิบที่สดสะอาดใหม่ก็พอซึ่งอันนี้โอเคเพราะเราก็ได้ของมาจาก Happy Fresh รับรองการันตีว่าสดใหม่แน่นอน
แล้วน้ำจิ้มล่ะ
ด้วยความที่ว่าของสดของเรามันอร่อยอยู่แล้วผมอยากให้คุณกินโดยที่ยังไม่ต้องมีน้ำจิ้มก่อนผมอยากให้ลองเติมเกลือเป็นส่วนสำคัญหลักเพราะว่าเกลือจะดึงรสชาติของสดออกมาได้อย่างเต็มที่
ได้เรื่องเฮ้ยอันนี้รอดเลย
ถ้าให้ผมเสนอแนะ ผมจะเอาหอมใหญ่อันนี้ไปต้มให้หวานก่อนรอบหนึ่งทิ้งไว้ให้มันน้ำมันระเหยออกแล้วมาคลุกแป้งแล้วค่อยทอดมันอาจจะได้ความหวานที่มากขึ้น
อันแรกผ่านนะแป้งโอเคละต่อไปเรามารัวๆกันหน่อยดีกว่า
ผมเอาเริ่มผักก่อนสักอย่างสองอย่าง
ได้เลย
อย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีสองกระทะนะพี่โค้ดเวลาเราไปกินร้านพวกเทมปุระเขาจะมีกระทะหนึ่งที่แบบอันเนี้ยเอาไว้ทอดข้างในมันสุกนะกับอีกอันนึงอันที่แบบอันเนี้ยฉันจะเอาไว้เร่งแป้งข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็ดูตามอาหารด้วยระหว่างนี้ครับผมมีงานให้พี่นัททำให้พี่นัททำมะละกอ
จะบอกว่าเฮ้ยพอมาทำเทมปุระมีความรู้ใหม่ว่ะคุณต้องระวังน้ำมันมันร้อนไปนะมันต้องเป็นน้ำมันแบบไฟกลางอ่อนๆกลางๆไปเรื่อยๆอ่ะมันถึงจะทอดแล้วมันเป็นแบบเหลืองๆอ่ะ นายทำอะไรอยู่อ่ะ
ปอกมะละกอ
อย่าบอกนะเราจะทำเป็นแบบแพรๆหรอ
ใช่เทมปุระมะละกอดิบ
เฮ้ยแล้ว
อย่างฟักทองก็เหมือนกันถ้าเกิดคุณชอบทานก็จะมีอยู่ในพวกเทมปุระเหมือนกันเพราะว่าให้รสมันๆวิธีหั่นก็เอาบางหน่อยนะครับอย่าหนามากเพราะว่าถ้าหนามากตรงกลางมันจะแข็งเกินไปเดี๋ยวผมขอเบรกเพื่อนผมนิดนึงนะฮะบอกให้มันทำตอนนี้มันทำทั้งลูกกันนะฮะอันนี้ไอเดียมาจากแบบพวกส้มตำชุบแป้งทอดไงพี่โค้ด
โอ้โห เอาจริงๆผมว่านี่แป๊บนึงขึ้นได้แล้วนะเนี่ยเนาะ
ใช่เดี๋ยวมันจะมันจะไหม้เกินไปนับหนึ่งถึงสิบแล้วกัน
หนึ่งถึง
ถึง
สิบไป
สิบเอาขึ้น
เฮ้ยสีสวยเลยผมว่าอันเนี้ยพวกคุณชิมหน่อยเดี๋ยวบีบเกลือให้ลองชิมปกติก็เทมปุระต้องทานกับเกลือ
ผมว่าเอาขึ้นเร็วหน่อยนึง
จริงๆอ่ะอันเนี้ยทอดใช้ได้แล้วพี่เอสเพียงแต่ว่าเทมปุระเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกวิธีการพักก็คือเวลาคุณทอดไปเสร็จนะห้ามเสิร์ฟเลยคุณจะต้องตั้งไว้สักพักหนึ่งก่อนสักพักหนึ่งมันจะกรอบขึ้นเรื่อยๆ
อย่างนี้ถ้าเกิดเรากินเข้าไปแล้วนะครับมันจะค่อยๆกรอบในปากเราไปฮะ คุณก็ไม่น่าถาม
น่าจะเป็นช่วงแถวๆไอ้หลอดลมอ่ะ
เทมปุระมะละกอน่าจะครั้งแรกเลยป่ะไม่เคยกินนะ
ไม่เคยกินเหมือนกัน
เอาเลยครับแนท
มีตะเกียบมาไหมครับ
อันต่อไปผมให้คุณแบบลองชิมน้ำจิ้มเทมปุระบ้างไหมผมว่าน่าจะเข้ากับตัวนี้
ได้เลยผมขอชิมนะ
น่าสนใจ
อร่อยเลย
นี่คือส้มตำเทมปุระได้เลยนะเปลี่ยนเป็นน้ำยำอ่ะ
อร่อยอันนี้อร่อยเลย
มันหวานหวานมันมันนัวนัวอ่อนๆอ่ะถ้าเป็นมันฝรั่งอ่ะมันแบนกว่านี้นิดนึงคือมีความเป็นผลไม้มากกว่าผักที่แบบอยู่ใต้ดินอ่ะอันนี้น่าแนะนำให้คนญี่ปุ่นเอาไปลองทานดูเหมือนกันนะอ่ะผมชิมฟักทอง อร่อยแบบมาตรฐานการทิ้งแป้งไว้นิดนึงทำให้มันกรอบขึ้นจริงๆ
ตอนเด็กๆอ่ะเราก็จะเทมปุระกุ้งเทมปุระกุ้งเนาะแต่พอโตมาเทมปุระผักเทมปุระผัก
และนั่นคือผักบุ้งเหรอ
ผักบุ้งครับแบบไทยๆบ้าง เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนแป๊บหนึ่งผมสังเกตแล้วพักนิดนึง
แต่พอมาทำแล้วกล้าพูดเลยว่าเทมปุระไม่ยากง่ายกว่าที่คิดไปเยอะเลยตอนแรกเข้าใจว่ายากกว่านี้
แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับหัวใจสำคัญของเทมปุระนั่นก็คือวัตถุดิบที่มีความสดใหม่ซึ่งวันนี้เรามีผู้ช่วยนะครับชื่อแบรนด์ของเขาคือ Happy Fresh Happy Fresh Happy Fresh สา
โอ้สามครั้งเหรอ
ครับเป็นผู้มีอุปการะคุณของเรา
ซึ่งจะบอกว่าจริงๆพอวัตถุดิบสดอะถ้าวัตถุดิบดีมีชัยไปกว่าครึ่ง วันนี้วัตถุดิบก็เลยแบบพอมันสดผักสดทุกอย่างมันก็ง่ายหมด
อันต่อไปเป็นวัตถุดิบที่แบบเขาเรียกว่าทุกคนฮิตกันก็คือกุ้งเทมปุระนั่นเอง
ผมว่าผมเริ่มโปรแล้วว่ะ
อีกอย่างหนึ่งของการทอดเทมปุระคุณมันจะมีเทคนิคอีกสองอันที่น่าใช้ก็จะมีเทคนิคหนึ่งเอาแป้งลงไปก่อน
อ่ะ ตักแป้งลงไปก่อน
นิดนึงอ่าแล้วพี่โคก็เอากุ้งวางลงไปทับตรงนั้น
อย่างนี้เหรอ
แป้งมันจะได้แบบมันเยอะขึ้นกับอีกแบบหนึ่งพี่โค้ลงอีกตัวหนึ่งสมมติคุณได้แป้งแล้วคุณลงไปเกลี่ยอย่างนี้ คุณอยากได้สิ่งที่มันสวยขึ้นอ่าคุณคุณก็แบบเติมแป้งลงไปให้ body มันเยอะขึ้น
แล้วตรงนี้เราพักไว้พอหรือยังครับพี่
พอแล้วครับตรงนี้ชิมได้เลยอ่ะพริกหยวก อร่อยเป็นผักที่ผมเกลียดมากพริกหยวกตอนเด็กๆแต่โตขึ้นมาแล้วแบบอร่อยนะกุ้งละ มันเหมาะเป็นของที่มาทำเทมปุระจริงด้วยแป้งที่กรอบอ่ะกับการเคี้ยวที่แบบเจอเนื้อสัมผัสที่มันเด้งๆเข้ากันมากจริงพี่โค้กกำลังทำหอยเชลล์อยู่
หอยเชลล์จ้า
เออ
โอ้โหหอยเชลล์มีน้ำนะระวัง
อ่านั่นแหละ อ่าระหว่างนี้รอผมลงอีกอย่างหนึ่งให้ที่ผมเล็งมาให้พวกคุณ
นั่นคือ
โอ้
โอ้ยโดนเปล่า หอยเชลล์ระวังเด้อ
เฉียวตานิดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ย้ำอีกทีว่าหอยเชลล์อันตรายนะระวังหน่อยเวลาไปทอด
ผมขอไปปลาหมึกต่อนะ ปลาหมึกสดมาก
อาหารทะเลแหละผมว่าเข้ากับเทมปุระเพราะว่าตัวที่แบบแป้งกรอบๆข้างในของนุ่มๆมันเข้ากันพอดี
ผมลองหอยเชลล์ดีกว่า
ครับผม
อืม
ต่อไปผมเอาของที่แบบไอเนี้ยไม่ค่อยอยู่ในเทมปุระแต่ก็ลองทำดูจะได้รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ใช้กันผมมีเนื้อวัวริบอายครับซึ่งสั่งมาจาก HappyFresh เช่นกันครับถือว่าเป็นของที่ไม่ค่อยนิยมเห็นกันเท่าไหร่
อุ้ย
คุณแย่งมุกอันเนี้ย
ผมเชื่อว่าความอิจฉาริษยาของวงการบันเทิงมีจริงนะครับ เมื่อเห็นอัลบั้มรวมฮิตของผมเนี่ยมีหนึ่งอัลบั้มสองอัลบั้มเขาก็ต้องทำตาม
ไอ้บ้าอันเนี้ยไม่เคยเห็นชัวร์
น่าสนใจมากๆด้วยมันคือเบคอนหรือหมูสามชั้นครับ
เบคอนครับผมต้องการให้มันมีกลิ่น smoke ด้วยมันจะเหมือนคุณกินฟักทองแต่เป็นเนื้อเนื้อลมควัน
เอานี้ขึ้นไหมเนื้อมันน่าจะแป๊บเดียวอันหนึ่งป่ะ
แป๊บเดียวครับพี่โค้ดโว้ นุ่มอยู่นะ
สีสวยมากเลยครับสีเนื้อกำลังดีเป๊ะเลย
ผมว่านี้แนะนำว่ากินกับเกลือถ้าเป็นเนื้อนี่ควรจะเป็นเกลือเลย
ไม่เท่าสเต็กแต่ว่าได้ความแปลกใหม่
รสเนื้ออร่อยมากแล้วก็เนื้อสดมากเหมือนมาจากที่ไหนนะ Happy Fresh อร่อยจริง
คุณลองหมูหน่อย
ตัวนี้น่าจะเป็นสันนอกนะครับเพราะมีมันตรงขอบนิดนึง ถือว่า firm มากความอร่อยอาจจะไม่เท่าเนื้อตัวหมูก็ประมาณนี้ firm แต่ผมว่าเนื้ออร่อยกว่า
ผมว่าต้องหมูที่หั่นบางหน่อย ข้ามหมูไปเลยคุณไม่ดูคุณไปเบคอนเลย
เบคอนเหมาะกับการทำเทมปุระกว่าเพราะมันบางแล้วก็ทำให้แป้งมันกรอบได้
สรุปวันนี้ทำเทมปุระโอ้โหเป็นสิบสิบกว่าหน้าเลยผักต่างๆได้หมดนะฮะจะนานไม่นานยังไงต้องดูความกรอบของผักแล้วก็วันนี้มีผักพวกผักไทยอย่างเช่นผักอย่างมะละกอเนี่ยผมให้เยี่ยมถ้าเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยควรจะแล่ให้บางนิดนึงพวกหอยเหยอย่าหาทำนะครับน้ำมันกระเด็น
อย่างที่คุณเห็นในคลิปนั่นแหละครับโดนโดนจริงๆเนี่ยโดนตรงนี้
ส่วนหมูก็ขอให้สุกหน่อยนานหน่อยเนื้อเนี่ยเยี่ยมเลยเพราะมันฉ่ำเนาะกับส่วนของเทมปุระครับย้ำอีกทีนึงถ้าใครอยากลองทำตามนะครับน้ำมันอย่าร้อนไปนะ
เริ่มจากไฟเบาๆก่อน
แล้วแต่ละอันจะนานไม่นานแล้วแต่สิ่งที่คุณเอาไปทอดย้ำอีกทีนึงผมรู้เทคนิคอันนึงจากการใช้เทมปุระคือเวลาคุณทอดอย่าให้แป้งหนาบางๆครับปัดบาด
บางๆเลย เราจะยิ่งกรอบมากขึ้น
แล้วจะยิ่งอร่อยกรอบขึ้น
แล้วก็อีกนิดนึงคือสำหรับเด็กๆที่ดูอยู่อย่าทำเองเพราะว่าน้ำมันเป็นสิ่งที่มันร้อนแล้วก็อันตรายด้วยเวลาทำอันนี้แนะนำน้องๆที่ดูอยู่นะทำกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยกันช่วยกันดูอ่าต้องบอกว่าการทำอาหารเนี่ยมันมีส่วนที่เหนื่อยหลายอย่างนะอันดับแรกคือการไปจ่ายตลาดข้อสองคือการหั่นและเตรียมหลายๆอย่างข้อสามส่วนที่ทำง่ายที่สุดผมพูดอย่างนี้แล้วกันคือส่วนทำอาหารแล้วส่วนที่สี่เหนื่อยส่วนหนึ่งคือส่วนจัดล้างถ้าคุณได้เอาออกหนึ่งอย่างที่ทำให้คุณยากออกจากบ้านไปเจอคนซื้อของคุณใช้ HappyFresh ดีกว่าทำให้การทำอาหารคุณสนุกขึ้นเหนื่อยน้อยลง
เอาใครดูตามเราง่ายๆเลยสะดวกสบายนะฮะเตรียมรับของที่บ้านจากไรเดอร์นะสั่งซื้อง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชันบนมือถือและเว็บไซต์ง่ายมากเลยจะบอกว่าซีรีส์คิดถึงญี่ปุ่นเรายังเดินทางทำอาหารญี่ปุ่นไปเรื่อยๆนะอยากดูอะไรไหมครับอยากดูเม้นต์มานะฮะเดี๋ยวให้นัทไป เลือกดีกว่า
ทงคัตสึไอ้ข้าวหมูทอดอะทำยังไงให้อร่อยวะ
อ๋อ
ผมจำได้เขาใช้วิธีการอืมแล้วก็วิธีการอืม
เฮ้ยไม่ได้กินหมูดิบกันเหรอครับ
เอ่อ
เออ
โทษนะบ๊ายบายฮะ